ลิเดียฟ้องด้วยภาพหลังน้องเดมี่แอบหยิกพี่ใหม่ เอฟซีทั้งขำทั้งเอ็นดู กลายเป็นภาพสุดไวรัลที่มีการแชร์และถูกพูดถึงสนั่นโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว กับภาพของน้องเดมี่ ลูกสาวของลิเดีย และแมทธิว ดีน ไปร่วมงานอีเวนต์เปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งยุค อวตาร The Way of Water อวตาร วิถีแห่งสายน้ำ และมีโอกาสได้เจอกับนางเอกสาวใหม่ ดาวิกาเป็นครั้งแรก จนเกิดเป็นภาพแอบหยิกแขนน้าใหม่หนึ่งแมทที่แชร์กันว่อนโซเชียล ขณะที่สาวใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์ความในใจว่า ประเด็นคือเป็นแขนข้างที่พี่ใหม่เพิ่งไปฉีดวัคซีนกันบาดทะยักมาอย่างปวด เป็นดาวิจะต้องเข้มแข็งขนาดไหน ฮ่าฮ่าฮ่า ล่าสุดคุณแม่ลิเดียได้เผยภาพเปรียบเทียบระหว่างพี่ดีแลนน้องเดมี่เจอน้าใหม่ครั้งแรกต่างกันสุดๆ พร้อมระบุว่า หยิกหนึ่งจูบหนึ่ง พี่ใหม่สวยมากค่ะ อิอิ รีแอคชั่นการเจอพี่ใหม่ครั้งแรกในชีวิตของดีแลนกับเดมี่ช่างต่างกัน